ไอ้ขวัญขวัญดูรถละแงะเนี่ยเดี๋ยวคันนี้เขาวิ่งมันเบียดหรือเปล่าบินบ่อเนี่ยมันเบียดหรือเปล่า เขาบอกไม่โคยกออก ตอนนี้ยกไม่ได้เพราะว่ามันปล่อยไปแล้วเดี๋ยวเผื่อเขาจะมาใช้วิ่งตรงนี้เดี๋ยวไม่ทัน เอาเดินหน้ามาก่อนมันเบียดแน่มันขึ้นแล้วเบียด ไหลคอเหลือสามนาทีไหลคอเหลือสามนาที หลังเนี้ยเดินหน้าก่อนหลังเนี้ยเดินหน้าก่อนเดี๋ยวให้รถคันนี้จบก่อน เดี๋ยวเผื่อเขามาขึ้นวินตรงนี้แล้วมันเบียด เดี๋ยวรอให้คันนี้เขาวิ่งขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาออก คอเหลือ ใครทำลูกกระเป๋า ใครทำลูกกระเป๋าลูกหมาลูกแมวหล่นนะครับมารับที่กองบริการครับ อาจารย์หนูครับ หนูตักจา วิ่งให้กับทีมโชคทวี ถือว่าอาจารย์หนูนะครับหายเงียบไปเลยนะครับ สัปดาห์ ขวา ซ้าย ล็อกเกอร์นะครับ อาจารย์หนูสัจจาสกลนะครับอาจารย์โล ไปส่วนนะครับ ครับติดตาม เดี๋ยว หาที่ไม่เจอ กระเป๋ารูปแมวนะครับ นะครับกระเป๋ารูปแมวจากเมืองนอกนะครับสีดำรูปหมาอ๋อรูปหมาครับแต่หูมันเหมือนแมวนะ นะครับเนี่ย ครับของไทยนะครับ นะครับกระเป๋ารูปหมานะครับ มีเงินอยู่ประมาณสามสามล้านกว่านะครับ สามล้านกว่านะครับแต่ว่าไปเชื่อขนมเขากินไปสี่ห้าล้านนะครับเดี๋ยวต้องไปจ่ายเขา มีอะไรเนี่ย มีแฟลชไดรฟ์นะครับ มีเงินอยู่ประมาณสองแสนนะครับเดี๋ยวเอาบัตรประชาชนนะครับพร้อมด้วย เอกสารนะครับมายื่น แล้วไปยื่นกู้เพิ่มอีกสักสามแสนนะครับจะได้ครบเก้าแสน เออเริ่มจะเหนื่อยครับ ดึงดึง คลิป ยูทูบ นะครับเปิดประตูรถได้หนีไปนอนในรถ ส่งเอาผ่านนะครับ สักพักนะครับโดนโดนไล่ออกมานะครับเบาะเลอะไปหมด ทำกลางอากาศเลยครับ ได้เข้าแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไอ้เงินไม่เท่าไหร่นะครับข้อมูลในแฟลชไดรฟ์อยู่ประมาณสิบกว่าล้าน ขอบคุณมากนะครับรับไปเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับที่เก็บแล้วก็นำส่งด้วยครับขอ ส่งมานะครับ ได้แล้ว นำส่งคืนเจ้าของนะครับ ไอ้แฟลชไดรฟ์สิบกว่าล้านนะครับข้อมูล นะครับของ ระบบธุรกิจของดึง ดึงไม่ออกนะครับผัดของอาจารย์หมู ครับเอวิ่งไปไหนเอ่ย วิ่งหายออกจากกล้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมและกองเชียร์นะครับยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับอาที่ทำการแก้ไขกูเอาก่อนติดไปก่อน ต้องการถอยรถหรือจะเดินหน้ายังไง นะครับ หรือว่าอะไรหรือว่าพัน ล้อหรือเปล่านะครับในมุมนี้ กำลังแก้ไขอยู่ครับ ออกไม่ออก ออกไม่ออกยังครับ ทุกอย่างต้องได้รับการแก้ไข ของอีกหลักหนึ่งหลักไหนเอ่ย นะครับ นี่กำลังยังกู้รถของ อาร์ เอ็ก อยู่ด้วยหรือเปล่าเนี่ยครับใน ลองวิ่งดูนะครับลองวิ่งขวางไปทางหนึ่งดูนะครับเพื่อแก้ไขในเรื่องของวิ่งติด ฮาร์ดคอร์เหลือเวลาหกนาที นะครับ ยังมีเหลือเฟือ เกมช่วงแรกๆจะเร็วนะครับช่วงหลังๆนี้จะมีติดขัดบ้างไปไม่ทันนี่เลิกเลยนะครับ ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาเหลือนะครับ มีเวลาเหลือๆอยู่ตอนนี้ก็ไม่ไกลนะครับกับจุด กดนาฬิกานะครับจุดที่นี้ก็ ยังมีเวลาที่จะ มีโอกาสนะครับ มาแล้ว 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 ล้อ ยังไงครับ ยังไม่ทิ้งนะครับยังไม่ทิ้ง ดันกันไฟและท่อขึ้นมาเลย มาแล้วครับ ดันกันไฟและท่อขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวมารู้ลง นะครับ ไปยาวนะครับล่องน้ำลงล่องน้ำไปแล้วครับ ดูนะครับตอนนี้ว่าจะทำเวลาได้ เร็วขนาดไหนแล้วก็สามนาทีครับเหลือเวลาสามนาทียังมีเวลาครับเดินแล้ว เดินแล้วครับ แต่ชื่อเป็นยังไงครับ ต้องจับภาพแล้ว โอ้ โอ้โหเชือกขาด โอ้ หลบมานี่ใกล้ลูกตาก็เลยดูตรงนี้นะครับเชือกขาดเลยครับคาตาเลย แล้วครับ